สวัสดีครับอยู่กับผมหาญ เกษตรฟาร์ม สำหรับคลิปนี้นะครับ พามาชมแม่วัวครับแม่วัวบราซิลนะครับ ดูโครงสร้างครับ ทั้งใหญ่และก็ยาวครับ โครงสร้างสวยมากครับ อายุ4 ปีนะครับ กินหญ้าเก่งมากครับ อันนี้ก็หญ้าบดนะครับหญ้าเนเปียบดครับ เป็นสัตว์เมื่อวานนะครับ เจ้าของปล่อยให้ผ่านรอบไปก่อนครับ จะใส่วัวหลอดครับ ท็อปน้องโยนามดะนี่พอเวียพอพันอ่ะ ตอบ
KF31
เจ้าของบอกว่าจะเอา KF31 มาใส่นะครับ เพิ่มเนื้อหนังนะครับ วัวโครงสร้างดีอยู่แล้วนะครับ เราก็เพิ่มเนื้อหนังเข้าไปครับ เพื่อเพิ่มความสมบูรณ์แบบนะครับ ในตัววัวครับ สูงนี่ก็สูงประมาณ เกือบ170นะครับเนี่ย ตัวใหญ่มากครับ สายหูครับบาซิน
เอาใบนู่นโคนน่ะนะ
เนี่ยนะ
ก็ไอ้ทางใบเมียนโคนนะ
โอ้โหดูหูครับ
ใบรอดมันใช้
นู
เบอร์
บ้านซื้อ ไม่จ้องนะ
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ
แม่จอนนะ
ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่มารับชมนะครับสวัสดีครับ